ห่างหายจากการพาครอบครัวไปแคมปิ้งพักใหญ่ วันนี้เรามาปักสมอกันที่เขาน้อยแคมป์สะนำ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
เราที่ทะเล
เป็นลานขนาดไม่ใหญ่มาก สงบร่มรื่น บรรยากาศดี เหมาะกับการพาครอบครัวมาพักผ่อน ตั้งอยู่ในชัยภูมิที่ดี ห่างจากตลาดบ้านไร่เพียง 1 กิโลเมตร ติดกับตลาดสาวไห่ ซึ่งสามารถเดินเท้าไปได้เพียง 200 เมตร
ล้างน้ำดีกว่า
ทำให้ที่นี่หาเสบียงมายาไส้ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก
โอ้ เนี่ยพ่อที่หมา
มันคือโทรศัพท์ก็ต้องฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวค่อยหาใหม่ถ้าหนูจะลองแต่หนูเอามาให้แม่ดู หนูเดินไปเรื่อยๆ ไอ้ก้อนหินอันใหญ่มาก อยาก ไม่ได้อะ อะไรมันปิดอยู่หรือเปล่า ยัง พ่ออยากขึ้น เล่นกับเรา เราต้องตัดขาด้วยถ้าไม่ตัดขาจะเป็นเหมือนแม่กับหนู
อย่าเดินมาใกล้แม่แม่รอ ดูดิใครโทรมา
แม่ล้างก่อน ถ้าไม่ล้างอยู่มันตกปรก
อืม
นี่ ตื่นใครโทรมาเนี่ยไม่มีใครโทรมาเลย
ฮัลโหลสิ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อ เขารวมเมนูร้านอาหาร ไปลูกไป ไปลูกไป ล้างตัวเข้า
เนื่องจากช่วงนี้เข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้ว เราจึงได้เตรียมตัวเพื่อรับมือกับพายุฝน แต่ก็หามีไม่แม้แต่หยดเดียว Hey! การนอนคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด ราตรีสวัสดิ์ครับ เช้านี้เราตั้งใจไปฝากท้องกันที่ตลาดสาวไห่ ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง 200 เมตร
หนูถือเองนะพัดลมน่ะอ้าวเห็นไหมล่ะ
สำหรับเรื่องเสียงของพัดลมในคลิปต้องขออภัย
แต่มีความอดทน
ถ้าถึงตลาดแล้วหนู
ด้วย เป็นพัดลมที่
ร้อนจัง
หนูร้อนยังไงพัดลมเป่า
ทำงานได้อย่างรุนแรง
ก็เย็น
ไม่เย็นถือพัดลมเป่ามันก็ไม่เย็น
ด้วยความแรง กว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ไปซื้อของกินแป๊บเดียว
ผมใช้พัดลมยี่ห้อฟูริ สามารถหาซื้อได้ ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เหงื่อยังไม่ทันซึมจากรูขุมขน เราก็เดินทางมาถึง ตลาดซาวไห่
แล้วออกมา อ๋อเราว่าดีอ่ะ ชอบชอบชอบแบบนี้
ให้หนู <laughs> แล้วมันอยู่
<laughs>
ร้อน
เอาถือเองได้ไหม
ตัวเองไม่ได้
กินอะไรดี
ใช่ไหมหนูเหนื่อยเดินอ่ะ
ฮะ
หนู
ยิ้มเลย
หวีละ15 บาท 3 อัน 40เดี๋ยวอันนี้ไปแบ่งกับย่า คนละครึ่ง อันนี้ก็คนละลูก ผลไม้ไปฝากของล่าง
พ่อก็ช่วยเรา
เออ
พ่อถืออะไรอยู่
พ่อถือแคนตาลูปเมลอน
เรียนเรื่อง
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยน่ะ เมลอนมีสีเขียว
ตลาดซาวไฮ
ส้ม เดี๋ยวเราไปผ่า
บ้านไร่
แล้วก็แบ่งให้ปู่กับย่าคนละครึ่ง
แบ่งให้หนู
อยู่ติดกับ
แบ่งให้หนูแบ่งแม่
เขาน้อยแคมป์สนำที่เรามาพักกันเมื่อคืน
แล้วก็มีกล้วยเอาไว้ให้
เราเดินออกมาประมาณ200 เมตรก็ถึงตลาดแล้ว
หอยไหม เออ
ที่มีของกินมากมาย
จะให้มือข้างนี้ช่วย
มีผักกูดอันลือชื่อ
กันใช่ไหม
มีดนตรี
มากเลยอ่ะ
หนูให้มือข้าง ขวาช่วย
ซึ่งเพราะหรือไม่เพราะก็ลองไปฟังกันเอา
ดีใจเลยอ่ะที่เด็กช่วยกันพวกเรา
ใช่ไหม ห้องน้ำสะอาดมากมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ห้องน้ำชายเนาะมี2ห้อง นี่เป็นห้องส้วม2ห้อง แยกชายหญิง มีอ่างล้างจาน2ซิงค์ ดีบรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าประทับใจ สำหรับห้องน้ำที่นี่ให้คะแนนเต็ม10ไปเลย เป็นลานที่หญ้าเขียวสวย สะอาด มีความร่มรื่น แบบมินิมอล ที่นี่ เขาน้อยแคมป์สะนำ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี